มสามสามเรารักกันเงิน สี่พัน บาทคุณได้หรือไม่เช็คเงื่อนไขก่อนเสียสิทธิ์
อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อทุกๆท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่อัปเดตวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ
ครับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบ นะครับ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ มสามสาม เรารักกัน โครงการเยียวยาจากรัฐบาลสำหรับผู้ประกันตนนะครับ ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ที่จะเยียวยาผู้ที่มีคุณสมบัตินะครับ สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้รับเงิน สี่พัน บาทนะครับ ผ่านแอปเป๋าตังได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสามเรารักกัน ดอท คอม นะครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันแรกสำหรับชาวมสามสามนะครับ หรือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่จะลงทะเบียนรับเงินเยียวยา สี่พัน บาทนะครับ ตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจออนไลน์ เปิดเงื่อนไขสำคัญเกี่ยวกับการใช้จ่ายโครงการมสามสามเรารักกันนะครับ ที่มนุษย์เงินเดือนนะครับ มาตรา สามสิบสาม ต้องรู้เพื่อให้สามารถใช้สิทธิ์ได้ถูกต้อง และไม่เสียสิทธิ์นะครับ ควรได้ไปฟรีๆ เพราะความไม่รู้นะครับผู้ที่มีคุณสมบัตินะครับ ตรงตามโครงการมสามสามเรารักกันนะครับ จะต้องลงทะเบียนเรารักกันใน ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสามเรารักกัน ดอท คอม และดำเนินการต่างๆ ตามขั้นตอนที่โครงการกำหนดโดยนะครับ คนที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนมสามสามเรารักกันได้แก่ ต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยนะครับ ผู้ที่มีประกันตนนะครับ ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม นะครับ และต้องไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ไม่เป็นแรงงานต่างด้าวนะครับ ไม่มีเงินฝากจากทุกบัญชีรวมกันนะครับ เกิน ห้าแสน บาท ณ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ คิดรวมเฉพาะเงินฝากกระแสรายวันนะครับ เงินฝากออมทรัพย์ เงินฝากประจำนะครับ บัตรเงินฝากนะครับ ใบรับฝากเงิน และผลิตภัณฑ์เงินฝากอื่นใดที่มีลักษณะทำนองเดียวกัน อันนี้นะครับก็จะเป็นเงื่อนไขนะครับสำหรับมาตรการมสามสามและทุกคนนะครับพรุ่งนี้นะครับจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นต้นไปนะครับ หลังจากที่ทุกคนนะครับลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ ต้องติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ เพื่อที่จะนะครับเวลาเราได้รับเงินเยียวยาตรงนี้นะครับ รัฐบาลเขาจะโอนเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังและก็ใช้จ่ายตามร้านค้าต่างๆที่เข้าร่วมมาตรการนะครับ จากแอปพลิเคชันเป๋าตังและขั้นตอนในการที่จะนะครับติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังก็สามารถทำได้ง่ายๆจากด้านบนลิงก์ด้านบนเลยครับ สามารถทำได้ดังนี้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ